สวัสดีค่ะนะคะ ก่อนจะดูคลิปนี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนแชร์ แล้วก็เรื่องดีก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ แชร์ให้ทุกคนได้รู้ จะได้ช่วยกัน รักษาโรคง่ายๆนะคะ วิธีการรักษาโรคง่ายๆด้วยแบบไม่เสียตังค่ะ เรื่องปวดฟันนะคะ ทำครั้งเดียวหายเลยนะคะ หายตลอดชีวิตเลย นี่ก็เป็นใบคอยนะคะ ต้นคอยนะคะ ใครๆก็รู้นะคะ ใบคอยนี้มันมีประโยชน์มาก เพราะว่า มันเกี่ยวกับเรื่องที่รักษาการปวดฟัน สุดยอดเลย ในนี่ เราก็เอามานะคะ ตัดเป็นกิ่งมาอย่างนี้เลย แล้วก็ เอาแต่กิ่งนะคะ เอาตัดเอาแต่กิ่งเลย เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เอามานะคะ แล้วก็เอาไปตัดเป็นท่อนๆแบบนี้เลยค่ะ ตัดกิ่งแล้วก็เอาเป็นกิ่งแบบนี้ค่ะ นี่เราเอา มา ประมาณ กิ่งเดียวนะคะ นี่กิ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้กิ่งแล้วนะคะ นี่ เราลอกเอาแต่กิ่งมันใช่ไหมคะ แล้วก็ เอา นี่ เราหั่นไปท่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เราก็เอาไป ย่างบนไฟเลยค่ะ นี่ เอากิ่งมาเผานะคะ นี่ เราต้องเอาเป็นต้นคอยสดนะคะ แล้วก็เผาอย่างนี้ นี่ เราเผาประมาณนิดนึงนะคะ ในกิ่งมันน่ะ แล้วก็ มันจะแบบมัน ไม่สดๆแบบนี้นะคะ มันเป็นยารักษา มันจะเป็นรูนะคะ เป็นผงนะคะ เป็นรู แล้วก็ ทำครั้งเดียวหายเลยนะจริงๆนะคะ เพราะว่า คุณยายของเราอ่ะปวดฟันนะคะ เราทำครั้งเดียวหายเลยจริงๆ พอไปเรื่อยๆนะคะ นี่จอมันมีเสียงนะคะ นี่เสียงได้ยินเสียงไหม นี่น้ำมันออกมาแบบนี้ นี่จะเอาเนาะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่น้ำมันจะออกมาแล้วมันจะมีเสียงชิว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  ดังมากเลย นี่แล้วก็เราเห็นว่า กึ่งมันออกมาเป็นแบบผงๆนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่มันจะออกมาแบบนี้แล้ว แล้วก็เอาน้ำมันนะนี่ เอาน้ำตัวนี้นะคะ เราก็เอาน้ำจากกิ่งของต้นข่อยนี่นะคะ แล้วก็ เอาจิ้มอยู่ในรูของ นี่จิ้มอยู่ในรูนะคะ ที่เราบดฟันอยู่นะคะ ชับเอาเลย เอาน้ำมาชับลงไปตรงที่เราปวดฟันนะคะ อยู่ในรูที่เราปวดฟันนะ แค่นั้นเอง ชับไปเลย นี่น้ำมันจะออกมาเรื่อยๆแบบนี้ นี่มันเปียกเลย เห็นไหม เอาสิคิด แล้วก็เราก็ใช้อยู่ในรูนะคะ แค่นั้นนะคะ ครั้งเดียวก็พอนะคะ คุณก็หายเลย เราก็แค่ใช้ยางแบบนี้นะคะ ใช้เข้าไปในรูที่ มันเจ็บอ่ะ เราก็ใช้เข้าไปแค่นั้น เราก็ครั้งเดียว แล้วก็ฟันของคุณไม่เคยเจ็บแล้วนะคะ ได้ผล 100% นะคะ ใครยังไม่ลองสูตรนี้ก็ลองเลยนะคะ เพราะว่าหายจริงๆเลยค่ะ ด้วยประสบการณ์นี้อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ เพราะว่าเราเอาให้คนหลายคนในหมู่บ้านของเราที่ปวดฟันนะคะ หายแน่นอนเลย เราตอนนี้นะคะต้องลองเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ